ทำไมทรัมป์ถึงใช้เหตุการณ์นี้ แสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ว่าเขายังคงเข้มแข็งยังเป็นนักสู้และลูกชายหรือแม้แต่สมาชิกรีพับลิกันก็ต่าง รีบขึ้นมาสนับสนุนทรัมป์จากเหตุการณ์นี้ทันที
ผมดูวิดีโอเหมือนกับคนอื่นดูนะ ผมคิดว่าวินาทีแรกเนี่ยเขาช็อกตกใจ แบบที่เขาเขียน ในออนไลน์เขาเนี่ยนะ แต่ทันทีที่เขามีสติขึ้นมานะเขารู้นี่ว่านี่คือวินาทีทอง ที่เขาเนี่ยจะเป็นที่สนใจกล้องกำลังจับตาทั่วโลก เพราะฉะนั้นเขาชูกำปั้นแล้วพูดคำว่าสู้สู้สู้ แล้วบังเอิญไม่ได้บังเอิญเป็นผลดีของทรัมป์เนี่ยฉากหลังเป็นธงชาติอเมริกันเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นภาพนี้นะครับ ในการประชุม ที่มิลวอกกี้วันนี้ถึงวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นภาพที่มีการฉายแล้วฉายอีก ไม่ว่าทรัมป์จะไปที่ไหนต่อจากนี้เนี่ยจะมีการใช้ภาพนี้เนี่ยให้เป็นประโยชน์ที่สุดเพราะฉะนั้นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของทรัมป์เนี่ยถือว่าเป็นวินาทีทอง เป็นภาพที่จะได้ใจคนอเมริกันที่ยังไม่ตัดสินคนที่คิดว่าจะเลือกทรัมป์นะครับเขาเลือกอยู่แล้วฮะขณะนี้มันมีคนกลุ่มหนึ่งที่ ไบเดนแก่แล้วจะทำยังไงดี พอเห็นลักษณะอาการแบบนี้อาจจะมีความรู้สึกร่วมเหมือนกับทรัมป์ว่า สู้สู้อะไรครับทรัมป์กำลังบอกว่าชีวิตเขาเนี่ยถูกรังแก โดยคนคุมอำนาจรัฐ ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในกระทรวงยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรต่างๆที่เขาโดนแบบนับไม่ถ้วน เจอผิดไปแล้ว34กระทงจากศาลของนิวยอร์กยังเจออีกไม่รู้กี่คดีนะ มันเขามีความรู้สึกว่ามันมีอำนาจรัฐที่มาตามล้างตามผลาญเขาตลอด การที่เขาบอกว่าสู้เนี่ยนะ เขากำลังบอกกับคนที่ไม่พอใจกับอำนาจรัฐ ให้สนับสนุนเขาและเขาจะไปจัดการทลายอำนาจรัฐเพื่อให้สิทธิผลประโยชน์ของประชาชนเนี่ยได้มาเหมือนเดิม ผมว่าเป็นการสื่อสารที่ รุนแรงชัดเจนมีอำนาจมีพลัง
ครับจะว่าไปจริงๆทรัมป์ก็เคยใช้วิธีการปลุกระดมจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่ผู้คนจำนวนหนึ่งไม่ยอมรับการเปลี่ยนผ่านการเลือกตั้งรอบที่แล้วใช่ไหมครับบุกไปที่อาคารรัฐสภาแล้วก็เป็นภาพช็อกโลกเหมือนกันนะมีการยิงสวนกันไปสวนกันมาลองย้อนกลับไปดูภาพนั้นก็ได้เนี่ยนะครับ วันนั้นมันเป็นผลของการที่ทรัมป์ปลุกระดมฐานเสียงของเขา แต่วันนี้มีคนพยายามจะใช้ความรุนแรง มาจัดการกับเขา ท่านทูตคิดว่าอันนี้คือภาพเหตุการณ์ตอนปี 63 ตอนที่บุกอาคารรัฐสภาตอนนั้นนะครับ แต่ว่าผลตอนนี้มันย้อนกลับกันมีคนต้องการจะใช้ความรุนแรงจัดการกับทรัมป์มันกำลังจะบ่งบอกอะไรสังคมอเมริกันครับท่านทูตครับ
สังคมเลวลงแน่นอนรุนแรงขึ้นสังคมถอยหลังลงเหวแน่นอนครับ แต่มันเป็นผลดีกับทรัมป์เพราะทรัมป์จะได้อธิบายว่า ความรุนแรงที่ฝ่ายตรงข้ามทรัมป์พยายามที่จะฉายภาพเนี่ย มันไม่ใช่ข้างเดียวนะ มันเป็นความรุนแรง
ถ้าภาพนี้วนไปวนมาเนี่ยก็นี่ไงผู้สนับสนุนทรัมป์ถูกปลุกระดมแบบนี้แต่ไอ้ภาพใหม่ที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์เนี่ย
ทรัมป์จะใช้ประโยชน์ว่าความรุนแรงเนี่ยมาจากฝ่ายที่อ้างว่า ต้องการสนับสนุนส่งเสริมปกป้องประชาธิปไตย การลงคะแนนเสียงครั้งนี้พวกของไบเดนพยายามบอกว่าเป็นการลงคะแนนเสียงเพื่อประชาธิปไตยของสหรัฐพูดง่าย ทรัมป์กำลังถูกกล่าวหาว่าทำลายประชาธิปไตยเป็นอำนาจนิยมเป็นเผด็จการทรัมป์จะได้คะแนนจากภาพนี้ที่จะบอกว่าฝ่ายที่กล่าวหาเขาก็ไม่ได้ต่างกับสิ่งที่เขากำลังกล่าวหาเพราะฉะนั้นสำหรับผมแล้วเนี่ยทรัมป์ได้ประโยชน์ ไอ้ความรุนแรงวันนั้นเนี่ยทรัมป์เสียทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับ มันแสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมที่จะ ส่งเสริมสนับสนุนยุแยงให้เกิดความรุนแรงเพื่อให้ตัวเองชนะ ถึงขั้นเอ่ยปากชมนะครับว่าคนที่ถือมีดถือปืน กรูกันเข้าไปในรัฐสภาคองเกรสคือคนที่มีความกล้าหาญแบบเหลือเชื่อ คนเหล่านี้เนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาต้องทำถูกเพราะประธานาธิบดีของเขาเนี่ยถูกโกงเลือกตั้งโดยอำนาจรัฐเพราะฉะนั้นเขาจะต้องป้องกันประชาธิปไตยโดยประธานาธิบดีของเขา